ทำไมผอถึงเลือกใช้ตัว Haval Jolion นะครับ
เราก็ดูจากข้อมูลได้หลายด้านนะครับซึ่งปรากฏว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับเราก็คือรุ่นรุ่นสำหรับคือรุ่นรุ่นโปรนะอีกอย่างหนึ่งทั้งผู้จัดการแล้วก็ทั้งเซลล์นะมีวาทศิลป์เขาเรียกว่าวาจาเป็นเอกใช่ไหมโน้มน้าวจิตใจให้ผมสามารถที่จะซื้อได้และอีกอย่างเรื่องของเทคโนโลยีมีอยู่ในตัวของ Jolion เนี่ยนะแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับการใช้ชีวิตของเราได้ครับ
อ่าแล้วก็ทางบริการของกะโชว์รูมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บริการดีนะฮะในการที่มาแต่ละครั้งนะมีการบริการมีการแนะนำแจ้งให้เราได้ทราบคือด้วยความจริงใจกันอะ
ครับ
ว่ารุ่นนี้เป็นยังไงรุ่นนี้เป็นยังไงรุ่นนี้เป็นยังไง
อ่าสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าผอได้รถคันนี้ไปใช้แล้วจะมีการแนะนำบอกต่อให้คนกลับมาซื้อต่อไหมครับ
โอ้แน่นอนนะถ้าเล้าใจเนี่ยใช้รถตัวนี้ไปแล้วเนี่ยฮาวากับของญี่ปุ่นที่มันหลายๆยี่ห้อเนี่ยซึ่งราคาอยู่ใกล้เคียงกันเนี่ย เขาก็จะดูข้อดีข้อด้อยอย่างนี้แหละ
ครับผมครับงั้นสุดท้ายนี้ทางผู้จัดการแล้วก็ดิวแล้วก็ขอขอบคุณท่านผอมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ